สำหรับคนที่ถามเข้ามา ก็รอบเลออะไรของเราอะ ทุกตัวทุกเครื่องต้องได้ตามสูตรที่เรา ที่เราคำนวณไว้นะครับคำนวณว่า เออรอบของฟีดเท่านี้ แล้วก็หัวมีดก็ต้องเท่านี้อะไรประมาณนี้คือไม่ได้ทำแบบ ได้บ้างไม่ได้บ้างไม่มีมาตรฐานไม่มีคือของเราก็เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างต้องได้มาตรฐานหมดเลย ทีนี้มันคุณภาพเหมือนกันหมด สำหรับคนที่ถามว่า balance ศูนย์แล้วมันได้อะไร คือหลายๆอย่างคือ ถ้ามันไม่มีประโยชน์ไม่มีคุณสมบัติอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาคงไม่ทำหรอกเดี๋ยวมันเสียเวลาเปล่าๆครับคือ อ่าเราไม่ได้ดัดดัดปรับแดงเสียงนะครับคืออันนี้เสียงของเครื่องประมาณนี้ เสียงไม่ได้ลั่นโรงงานนะครับ ก็ประมาณนี้เสียงมันเสียงเบามาก แล้วก็เครื่องเดิน เดินแบบนิ่มๆไม่มีกระดกกระเดกเพราะว่าเราตั้งเครื่องให้มันสมสมดุลกันให้มัน แมทกัน คือไม่มีไม่มีการยกแล้วกระดกกระเดกกระดกกระเดก สำหรับหลายๆคนที่เจอปัญหาเรื่องลูกเตาหมดไวบ้าง เพลาคดบ้างยัดไม้แล้วมันกระดกโคกเคกอันนี้ก็อยู่ที่การตั้งเครื่องของเรา แต่ปกติแล้วเครื่องสูตรใครสูตรมัน การตั้งเครื่องเนี่ยครับการตั้งเครื่องนี่ เครื่องดึงไม้ดีๆเข้ามาเนี่ย สำหรับ เอฟ ซี เก่าๆนะที่เห็นผม ผมทวงน้ำหนักผม ขี่ไม้ขี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วไม้ใหญ่ๆเครื่องเดินแบบ เหมือนเหมือน เอ ไอ อย่างเงี้ยครับเหมือนที่คนคอมเมนต์ว่า เอ ไอ หรือเปล่าเดินแบบไม่ติดไม่ขัดอะไรเลย คือ บางเครื่อง ถ้าเครื่องสิบหกนิ้วนะ บางเครื่องนะเห็นเขาขายกันนะ ไม้เล็กๆเท่านี้ครับไม้เล็กๆเท่านี้ หยัดนี่ต้อง ต้องต้องใช้พลังฝ่ามือกระแทกเข้าด้วย คือแรงขับเคลื่อนแรงอะไรเหมือนไม่มีเลยเครื่องใหญ่แต่ว่าแรงขับเคลื่อนอะไรมันไม่มีอยู่ที่การ ตั้งเครื่องแต่นี่สูตรใครสูตรมันว่าเขาตั้งแบบไหน <laughs> ตั้งแบบไหนให้แบบเครื่องเดินนิ่มๆทีเนี้ยเครื่องที่เราตั้งแล้วมันเดินแบบดึงแบบแบบนิ่มๆเลยแบบไม่ไม่มีแบบไม่หนักมากไม่เบามากไม่กระดกกระเดกอะไรประมาณเนี้ย เครื่องอายุการใช้งานมันก็ยาวนานขึ้นครับอายุการใช้งานมันก็นานแล้วก็ไอ้คนใช้ก็ก็อยากใช้ ก็มีประมาณนี้ครับคลิปนี้ ตัวนี้ตัวนี้รีวิวขายตัวนี้นะครับตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ไม่รวมส่งนะครับ สามหมื่นห้าพัน ไม่รวมส่งเครื่องเสียงประมาณนี้ ก็มีหลายตัวราคาจะแตกต่างกันที่ลงคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็ อันนี้ลงให้ดูแล้ว โอเคครับ